ถ้าไปสกิดปั๊บแสดงว่าหน้าพัตเตอร์ไม่ square
ครับ
นั่นเอง
นะฮะไปหัดซ้อมกันนะฮะ
อ๋อครับ
หาทีมด้วย8ตัวนะครับผมโหดบ้างฮาบ้างครับอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อมาดูครับ
มาบ้างครับ
โหดบ้างฮาบ้าง
หนุ่มคนนี้ฮะโอ้โห้
โอ ยเจ็บได้
เหมือนจะไปทิ้งขยะหรือเปล่าฮะ
เนี่ยครับ นันโตบาร์บีคิว
ไฟมันลุกอยู่แล้ว
มันลุกอยู่แล้วฮะแล้วมันมือไปผ่านครับแล้วไฟประกายไฟมันพุ่งขึ้นมาอุ้ย
ครับ
ร้อนวูบเลยฮะอันนี้
อันนี้เตาบาร์บีคิวครับ
ดูครับในโรงรถฮะ
โอ้ยเจ็บฮะ
เดินไป
โทรศัพท์ป่ะ โทรศัพท์ป่ะโอ
โทรศัพท์อยู่ครับแล้วมองไม่เห็น
้
ครับโอ้
ประตูที่มันกำลังลงมาครับ
ยหัวกระบาลเลยอร่อยเต็มกระบาลเลย
หัวชนฮะ อุ้ยประตูเป็นไรหรือเปล่าไม่รู้
เนี่ยดูครับ
เอาหัวคนโทษทีฮะ
โทรศัพท์ดิ
อันนี้ฮะสปริงบอร์ดครับ
โอ้เอาคุณผู้ชม
จะกระโดดแบบว่ากลับหลังฮะแต่มันพลืดลงไปครับดีไม่ลงขอบสระฮะ
ครับ แต่กลับหลังหงายท้องหงายเกิ บเลย
อันนี้เรือยางครับ
เรือไปคนไม่ไป
เรือยางฮะจังหวะลงมันแบบว่า
อย่าไป เรือไม่ไปคนไปเรียบร้อยเลย
balance ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ตกลงไปฮะ ริมชายหาดแห่งหนึ่งครับกับ
เรียบร้อยครับหายไฟ
เซิร์ฟฮะไถไปครับ
โอ้ตื้นเหลือเกินนะ
แม่
ตื้นเลย
จังหวะคือเท่ๆคือเหยียบแล้วมันจะไปได้เลยไงอันนี้คือเหยียบปุ๊บ
น้ำหนักตัวเยอะ
เหมือนมีคนมาขวางฮะ
น้ำหนักตัวเยอะพื้นก็ถึงทรายเลย
โอ้โห พายุ
อันนี้เหมือนจะเป็นพายุหรือ
ครับ
พายุฝนพายุ
เปล่าฮะ
ครับเนี่ย
ฝน
ไม่ยอมหลบเข้าร่มครับไปโอ้โห
อายุฝนแน่นอน โอ้ยอ
แม่ดูอีกครั้งฮะร่มมันบังทางครับมองไม่เห็นครับจะวิ่งไปไหนก็ไม่รู้ฮะชนต้นไม้ครับ
ร่อยเต็ม ต้นไม้เลย คาร่มเลย
ดูนี่ฮะค้ำถ่อครับผู้ชมฮะ โอ้โห จังหวะมัน น่าจะมือสมัครเล่นมากๆฮะแล้ววิ่งไถหน้าทิ่มเข้าไป
ใช่
อันนี้ครับอันนี้น่าจะหัดอยู่ครับดูครับ
โอ้
มี
ย
อุ้ยปลา
ปลาครับ
ฟันเฉาะ
กระโดดพอดี
ปลากระโดดฮะ
อุ้ย
จุก
ดูอีกครั้งครับชนเข้าไป
จุกครับ
อุ้ย
โอ้โหอันนี้ฮะ
โอ้
ไม่รู้ไปโกรธ
โหโดนลำตัวเลยนะเนี่ย
จุ
โดนเลยฮะไม่รู้ไปโกรธอะไรกันมาฮะแม่
ย
แจกเสื้อลีนิง2ตัวเช่นเคยคุณผู้ชมครับเข้าไปตอบคำถามแฟนเพจสปอร์ตทิปแชร์คลิปโปรโมทไปใน
เจ็บเอ้ย
Facebook ของคุณนะฮะแล้วก็รอลุ้นว่าใครจะได้ครับมีป้าคนหนึ่งฮะเขาพาเด็กมาแจ้งความมาพี่กับตำรวจฮะเขาตำรวจก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นล่ะป้าเขาบอกว่าก็เด็กคนนี้ มันขโมยจักรยานฉัน เด็กขโมยจักรยานฮะไอเด็กก็แบบเด็กก็เหมือนจะร้องไห้อะตำรวจเขาถามเด็กบอกเอ้า แล้วไปขโมยเขาจริงหรือเปล่าเด็กบอกผมไม่ได้ขโมยครับผมแค่จะเดินกลับบ้านจากร้านเกมอะครับแล้วอยู่ๆป้าเขาก็ให้ผม ซ้อนจักรยานมาครับ
อืม
เขาบอกว่าเขาให้ซ้อนจักรยานมาด้วยอะครับตำรวจก็ถามอ้าวป้าก็ให้เด็กซ้อนจักรยานมานี่แล้วมันจะขโมยตอนไหนอะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นหลังจากนั้นนะครับคุณตำรวจ คือพอฉันจอดจักรยานอะไอเด็กเนี่ยมันก็จะขโมยจักรยานฉัน
อืม
ไอเราก็หวังดีให้ซ้อนมาด้วย
อืม
ตำรวจก็ถามอ้าวไอ้หนูเองมีอะไรจะแก้ตัวไหม ผมไม่ได้ขโมยครับ ป้าแกปั่นจักรยานพอผมซ้อนน่ะป้าแกก็ปั่นจักรยานเข้าดงกล้วยฮะ
อืม
แล้วแกก็จอดจักรยานแล้วแกก็แก้ผ้า
อืม
แล้วแกก็บอกว่าชอบอะไรก็เอาเลยนะหนู
รอจอนเลย อายทั้งจอนทั้งอาย
ผมชอบจักรยานผมก็เลยเอาจักรยานกลับครับผมผิดตรงไหนฮะ <laughs> ก็เด็กมันชอบจักรยานพี่ป้าก็แบบ
อ๋อ อุตส่าห์
ชอบอะไรก็เอาไปเลยหนูแล้วเขาดงกล้วยไง
ชอบต้นกล้วย ดีไม่ชอบกล้วย
แล้วแต่ ได้นะเขายิ้มยิ้มยิ้มอยู่นะฮะเจอกันใหม่ฮะสัปดาห์หน้าจักรยานคันใหม่สวัสดีครับ
เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าสปอร์ตกูรูลาไปก่อนสวัสดีครับ